อย่าไปหลงประเด็นตรงนี้นะ
ฉันว่าคนที่ ออกมาพูดเรื่องนี้ในนามของรัฐบาลได้ดีมากๆและคิดว่าพูดได้ตรงประเด็นมากๆเพราะว่าเท่าที่ฟังนายกเมื่อกี้เนี้ย คือฉันเข้าใจว่าคิดท่านฉันคิดว่าท่านก็คงพูดด้วยความรู้สึก พูดไม่ตรงอ่ะนึกออกไหมคือพยายามจะพูดอ้อมไปอ้อมมาไปจัดกิจกรรมเดี๋ยวกระทบเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องอะไรซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยฉันคิดว่าเรื่องนี้มันสามารถจะพูดให้ตรงมากกว่านี้ได้
คือนายกไม่ชัด อา
ว่านี่คือสิ่งที่ไม่ถูกต้องและไม่ควรทำและไม่ควรมีใครให้ท้ายกับเรื่องนี้แล้วที่ไม่โดยที่ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องนั่นเรื่องนี้เพราะว่าอันนี้มันคนละประเด็นกัน
อืม อาๆคือไอ้ลักษณะแบบนั้นเนี่ยมันเป็นสไตล์คุณเศรษฐาเลยนะคุณหมิงคือพยายามจะพูดเอาตรงนู้นมาผสมตรงนี้ตรงนี้มาผสมตรงนั้นอันโน้นไอ้นี้คือไม่ชัดเจน
แต่คนที่ออกมาพูด ค่ะ แต่ท่าทีของคนเป็นผู้นำประเทศโดยเฉพาะเรื่องแบบนี้นี่คือเสาหลักสำคัญความมั่นคงของประเทศเนี่ย
เออ
ควรจะมีท่าทีที่หนักแน่น และก็ชัดเจน
อืม
ในนามของโฆษก รัฐบาลนะคะคุณคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาพูดเรื่องนี้ได้อย่างตรงไปตรงมามากๆพูดในนามของรองโฆษกด้วยนะ คุณคารมเนี่ยพูดถึงเหตุการณ์ของทานตะวันที่เกิดขึ้นบนทางด่วน
อืม
บอกว่าการกระทำนั้นเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งและดูแย่มากเพราะนอกจากจะเป็นตัวอย่างที่ไม่เหมาะสมแล้วยังถือเป็นการกระทำที่ท้าทายต่อความรู้สึกของคนไทยที่เงียบๆอยู่แต่ไม่แสดงออกทำตัวอยากเด่นดังเพื่อให้ดูว่าตัวเองโดดเด่นพฤติกรรมแย่ๆแบบนี้คิดว่าใครอย่าได้ไปเลียนแบบเพราะมันไม่ได้บอกว่าเป็นคนคิดเป็นหรือเป็นคนรุ่นใหม่แต่อย่างใดแต่เป็นคนขาดจิตสำนึกต่อบ้านเมือง คนรุ่นใหม่ที่ดีน่าจะเอาสมองไปช่วยกันคิดในทางสร้างสรรค์ต่อบ้านเมืองรู้จักเคารพประเพณีไทยรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรคนแบบนี้การกระทำแบบนี้ยังสงสัยว่าเกิดในประเทศไทยได้อย่างไร ความจริงกลุ่มการเมืองและพรรคการเมืองที่ใกล้ชิดกับคนพวกนี้ถ้าไม่มีแนวคิดแบบเดียวกันจะต้องห้ามปรามอย่างจริงจังไม่ใช่มาเรียกร้องให้มีการถกเถียงกันหรือหาพื้นที่ให้พูดคุยคำถามคือจะคุยเรื่องอะไรตามข้อที่จริงที่เกิดขึ้นแทบไม่มีประเด็นที่จะต้องคุยยกเว้นแถและเห็นพ้องต้องกัน คุณคารมบอกว่าจริงๆแล้วเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการถวายความปลอดภัยก็ให้โอกาสมากในการพูดคุยแต่เมื่อดูการกระทำแล้วทำให้รู้ถึงพื้นฐานว่าเป็นคนเช่นไรมีเจตนาอย่างไรซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องดำเนินการกับทุกฝ่ายอย่าปล่อยให้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีและไม่สร้างสรรค์แม้แต่ชื่อกลุ่มนี้ก็ส่อเจตนาชัดเจนว่าพวกเขาคิดอะไรกันอยู่ค่ะ
ครับอันนี้ ผมให้10เต็มเลยนะ คุณคารมเนี่ย ให้10คะแนนเต็มเลย ชัดเจนมาก มันไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องคุยไงคุณจะคุยเรื่องอะไรกัน
ค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะ
นี่ท่าทีรัฐบาลควรจะต้องเป็นท่าทีแบบนี้
ค่ะ
เออ
แล้วเราก็บอกไปเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องของการมาเปิดพื้นที่พูดคุย หรือกลุ่มการเมืองที่พยายามจะบอกว่าเราไม่เกี่ยวข้องกับเขาก็ในเมื่อถ้าเราไม่เกี่ยวข้องและเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ถูกต้องคุณก็ควรจะออกมาตักเตือนสิไม่ใช่บอกว่าต้องเปิดพื้นที่พูดคุยอันนี้คิดว่าประเด็นเนี้ยประเด็นนี้ถูกต้องที่สุดเลยนะคะ
อา อืม เออ คือคำว่าเปิดพื้นที่พูดคุยเนี่ยอันนี้มันเป็นเขาเรียกอะไรการช่วงชิงนะมันเป็นภาษาของการช่วงชิงพื้นที่ คือเมื่อก่อนเนี้ยเราไม่มีคำนี้นะจนกระทั่งมีขบวนการอนาคตใหม่ขบวนการพรรคก้าวไกลมาแล้วก็มีการเคลื่อนไหวของพวกสามนิ้ว คำนี้ถูก ประดิษฐ์ขึ้นมา ทำกลายเป็นว่า เราต้องคุยเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ได้ทุกๆแง่มุมในพื้นที่ที่ปลอดภัย แล้วฝ่ายทางการเองก็ถอยร่นถอยร่นมาเรื่อยๆเห็นไหมขนาดนายกยังยอมรับเอาคำภาษาของเขามาใช้เลยอ่ะ จริงๆนี่เป็นภาษาของการรุกคืบนะมันคุณคารมที่คุณณัฐยาอ่านให้ฟังเนี่ย อันนี้คือการยันกลับคือการถีบกลับไปว่าไม่ต้องคุย ไม่มีอะไรจะต้องคุยกันแล้ว
อืม
นะ
อืม
นี่ผมบอกว่าโอ้ผมอ่านแล้วก็มาฟังคุณณัฐยาอีกรอบหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ถ้ามีหัวแม่โป้งสัก10นิ้วนี่ผมก็ให้คุณคารมหมดเลยนะ เป็นการแถลงที่ชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมาแล้วก็ไม่ต้องหาเสียงคือบางทีเราไป
<chuckles>
นักการเมืองเนี่ยกลัวเสียคะแนน จากคนรุ่นใหม่เพราะไปคิดว่าคนรุ่นใหม่ทุกคนคิดแบบนี้ซึ่งไม่ใช่ กลัวเสียคะแนนจากคนที่เขาชอบสไตล์แบบพรรคก้าวไกลอะไรแบบนี้ คนพวกนี้นะผมจะบอกให้นะ ถ้าคนที่เขาชอบพิธาเนี่ย คุณไปพูดอย่างไรก็ตามเนี่ยเขาก็ไม่เปลี่ยนนะคุณจะไปเล่นลิเกแข่งกับพิธาแล้วเล่นได้ดีกว่าเนี่ยเขาก็ไม่เลือกคุณ คุณต้องชัด
อืม
คุณต้องชัดเจนว่าอันนี้คือถูกอันนี้คือผิดนักการเมืองต้องกล้าเรื่องแบบนี้
อืม